มขอนแก่นกำลังปิดเทอมอยู่พอดีครับ
อ่าปิดเทอมด้วยนะคะ
ก็คือเราปิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ วันที่ สิบสอง ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดเรียนวันที่ สิบสาม ก็อาจจะได้ยอดประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ ก็อาจจะเห็นยอดกระเตื้องขึ้นมานะครับ
ตอนนี้พอคร่าวๆได้ค่ะว่าได้ประมาณสักเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ก็คาดว่าตามที่สรุปดูแล้วก็ดูในรายชื่อก็ประมาณ เท่าที่ช่วงปิดเทอมมานะครับ เฉพาะเก็บตอนช่วงปิดเทอมในทั้งหมด หกสิบ กว่าคนแล้วครับ
สาธุอ่ามีวิธีการในการตามคนยังไงคะ
ก็คือสำหรับมขอนแก่นของเรานะครับ จะเป็นเกี่ยวกับจะมีหน่วยกิจกรรมให้หน่วยกิจกรรมของ v-cheer นะครับ ก็คือมขอนแก่นจะมีหน่วยกิจกรรมที่แบบผู้เรียนต้องจบก็คือไม่ใช่แค่ผลการเรียนอย่างเดียวก็จะมีผลทางด้านกิจกรรมด้วยนะครับ เราก็เลยใช้กิจกรรมตรงส่วนนี้มากระเตื้องให้เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในมของเราได้ <laughs> ได้เกี่ยวกับการมาร่วมงานตรงส่วนนี้ เพราะว่างานตรงส่วนนี้นะครับ อยากจะชี้แจงให้เพื่อนๆทราบ เกี่ยวกับไม่ใช่ว่าผมจะไปตามเพื่อนเพราะอยากได้หน่วยกิจกรรมให้เพื่อนอยากได้หน่วยกิจกรรมแต่ที่สำคัญงานนี้เป็นงานบุญ บุญก็คือเราต้องมาดูแลเด็กตั้งหนึ่งล้านคน ทั้งเราก็ต้องเป็นต้นแบบต้นบุญต้นแบบให้กับน้องๆ สรุปก็คือเราจะได้บุญและก็ได้ทั้งหน่วยกิจกรรมนะครับสำหรับของมขอนแก่นของเรานะครับ
อ่าได้ทั้งบุญได้ทั้งหน่วยกิต
ครับ
ได้ประโยชน์สองอย่างเลย
ค่ะ
ได้ประโยชน์สองอย่างนะ
ค่ะก็สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆคะ
ครับก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แม้อุปสรรคมันจะมากเพียงไหนนะครับ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนน่ะ จงมั่นใจแล้วก็พยายามทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรวางแผนให้รอบคอบสักนิด เราจะได้ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จดังที่เราหวังไว้ครับผม
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องหานมาขอนแก่นค่ะ ค่ะ